สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการทดลอง การทำให้อิเล็กโทรสโคปมีประจุโดยการเหนี่ยวนำค่ะ โดยสมาชิกในกลุ่มจะประกอบไปด้วย นางสาวกนิษา ณ พัทลุงเลขที่ 7 นางสาวปนัดดาคงนุ่นเลขที่ 13 นางสาวสิริพรไหมสวัสดิ์เลขที่ 22 เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1ค่ะ วัตถุประสงค์ในการทดลองนะคะ 1. การเหนี่ยวนำให้อิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะที่เป็นกลางให้มีประจุไฟฟ้า 2. ตรวจสอบประจุของวัตถุที่นำมาเข้าใกล้มีประจุชนิดเดียวกันหรือต่างกันกับอิเล็กโทรสโคป วัสดุอุปกรณ์นะคะ จะประกอบไปด้วยอิเล็กโทรสโคปแบบแผ่นโลหะ แผ่นอะคริลิก แผ่นพลาสติก ผ้าสักหลาด แล้วก็ท่อ PVC ค่ะ
ต่อไปเป็นวิธีการทดลองค่ะ ตอนที่ 1 1. เอานิ้วมือแตะที่จานโลหะ เพื่อให้อิเล็กโทรสโคปเป็นกลาง สังเกตและบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้น 2. นำผ้าสักหลาดถูกับท่อ PVC จากนั้นนำท่อ PVC เข้าใกล้จานโลหะของอิเล็กโทรสโคป สังเกตและบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ 3. เอานิ้วมือแตะจานโลหะ โดยที่ท่อ PVC ยังอยู่ใกล้จานโลหะอยู่ สังเกตและบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้น 4. เอานิ้วมือออกจากจานโลหะ โดยที่ท่อ PVC ยังอยู่ใกล้จานโลหะอยู่ สังเกตและบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ 5. เอาท่อ PVC ออกห่างจากอิเล็กโทรสโคป สังเกตและบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้น ต่อไปเป็นตอนที่ 2 ค่ะ 1. นำอิเล็กโทรสโคปจากการทดลองตอนที่ 1 มาทดลองต่อ 2. นำผ้าสักหลาดถูแผ่นอะคริลิก จากนั้นนำแผ่นอะคริลิกเข้าใกล้จานโลหะของอิเล็กโทรสโคป สังเกตและบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้น 3. เปลี่ยนแผ่นอะคริลิกเป็นแผ่นพลาสติก 4. นำผ้าสักหลาดถูแผ่นพลาสติก จากนั้นนำแผ่นพลาสติกเข้าใกล้จานโลหะของอิเล็กโทรสโคป สังเกตและบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ
ผลการทดลองของตอนที่ 1 นะคะ เมื่อเอานิ้วมือแตะที่จานโลหะ แผ่นโลหะจะอยู่กับที่ เมื่อนำ PVC ที่ถูกับผ้าสักหลาดแล้วเข้าใกล้จานโลหะ แผ่นโลหะกางออกจากเดิม เมื่อเอานิ้วแตะจานโลหะโดยที่ท่อ PVC ยังอยู่ใกล้จานโลหะอยู่ แผ่นโลหะอยู่กับที่ เมื่อเอานิ้วออกจากจานโลหะโดยที่ท่อ PVC ยังอยู่ใกล้จานโลหะอยู่ แผ่นโลหะจะอยู่กับที่ เมื่อเอาท่อ PVC ออกห่างจากอิเล็กโทรสโคป แผ่นโลหะกางออกจากเดิมค่ะ
ผลการทดลองในตอนที่ 2 เหตุการณ์ที่ 1 เมื่อแผ่นอะคริลิกที่ถูกับผ้าสักหลาดแล้วเข้าใกล้จานโลหะ สิ่งที่เกิดขึ้นแผ่นโลหะจะหุบหรือกางออกมากกว่าเดิม ผลปรากฏคือแผ่นโลหะกางออกมากกว่าเดิมค่ะ วัตถุที่นำมาเข้าใกล้มีประจุชนิดเดียวกันหรือต่างกันกับอิเล็กโทรสโคป ผลปรากฏคือประจุต่างกันกับอิเล็กโทรสโคปค่ะ เหตุการณ์ที่ 2 เมื่อแผ่นพลาสติกที่ถูกับผ้าสักหลาดแล้วเข้าใกล้จานโลหะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแผ่นโลหะหุบค่ะ วัตถุที่นำเข้าใกล้มีประจุชนิดเดียวกันหรือต่างกันกับอิเล็กโทรสโคป ผลปรากฏคือประจุชนิดเดียวกันกับอิเล็กโทรสโคปค่ะ สรุปผลการทดลอง อิเล็กโทรสโคปสามารถถูกทำให้มีประจุได้โดยการเหนี่ยวนำโดยไม่ต้องสัมผัสกับวัตถุที่มีประจุค่ะ หลังขั้นตอนการแตะนิ้วและนำท่อ PVC ออก อิเล็กโทรสโคปจะมีประจุบวก หากวัสดุมีประจุต่างกัน ผลที่เกิดขึ้นคือแผ่นโลหะกางมากขึ้น หากวัสดุมีประจุชนิดเดียวกัน ผลปรากฏคือแผ่นโลหะหุบค่ะ